สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุคน ที่ผ่านทางแวะมารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ มื้อนี้ยังบ่มีแดด บ่มีดวงอาทิตย์ชนิดพ่อแม่พี่น้อง ปลามันลอยบ่ละวะมื้อนี้ <laughs> ได้คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ มาลุ้นกันครับ ช่วงบ่าย เสียแดดออกครับ ปล่อยงัวกินหญ้าก่อน พ้อกันเถิงห้างครับ ตอนนี้ก็ 11 โมง ลมนิ่งอยู่ แต่ปลาลอยบ่ เมื่อวานนี้ผมขึ้นช่วงเช้านะลมนิ่งครับ แต่ปลาบ่ลอย ช่วงบ่ายปลาหังลอย พอปลาลอยปุ๊บก็ลมก็มา ก็ปลาเริ่มหายอ่ะ ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ได้ปลาบ่ มีแต้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ครับ ปลาหันหน้าให้ในยิงยาก ครับ โอ้ย ปลาหันหน้าให้ แต่ไกลๆ ครับ ลองอย่างนี้ ดูครับ เอ้ย เมื่อวานนี้ยิงปลาค่อไปคนนี้ ยิงไปคนนี้ ฟุกโดนเฉย <laughs> บ่ฮึ โดนบ่ ห้างแท้นั่งบ่ได้แล้ว ลมแฮง ได้มาย่างเลาะนำแคมฝั่งแล้วครับ นั่งบ่ได้ ลมแฮง เราก็ยิงบ่ขึ้นไกล ปลายังขึ้นไกล ได้ปลาบ่มื้อนี้ ปลาค่อ ปลาค่อลอยลึกกระโดด ลึกโคตร สิได้อะ ไว้บ่จุก ลองซูมดู ได้ เอ้า โดน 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 ใช่ วิ่ง หัวใส่ อ้าว โอ้ บ่โดน เอ้า โดน โดนหรือบ่โดน เอ้า ถือว่าเรียบร้อย ไป ยิงหัวใส่ ยิงอยู่เลิกให้ ปลาค่อ โดนบ่ น้องๆ ลุ้นกัน มีแต้มให้ไหมน้องมึงว่ามันนะ มันคือว่าตึกตึกตึกแล้ว คือว่าบ่ตึก โอ้ย เอา โดน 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 แฮง แฮงครับ แฮง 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 ปล่อยครับ โอ้ โดนครับ บ่รู้โดนมุมใดมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมซาวขึ้นมาก่อน จะคือเต็มเต็มยามคันเนี่ย โอ้ย บ่แม่นปลาค่อ ปลานิล ปลานิลครับ โอ้ ปลานิลลุ่ม ตัวแดงแป๊ดเลย โอ้ งามครับ มีแต้มให้เบิ่งดู นี่ โอ้โห ตัวงามเลยตัวเนี้ย นี่ นั่งห้างบ่ได้ครับ ลม ฮะ ผมย่างเลาะแถมอ่าง ตอนแรกผมว่าปลาค่อนะมันลอยอยู่เลิกครับ เห็นแต่ขาวๆ ไป โอ้ ไซส์ใหญ่ครับตัวเนี้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 ใจเย็น อย่าฟ้าวดิ้นหลาย เดี๋ยวครับ ไป โอ้ มีขี้ดินเบิด นี่ครับ หนึ่งแต้มครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่นะ ไซส์หนึ่งเลย นั่งห้างนั่งบ่ได้ครับ ลมแฮง ลมย่างเลาะแคมอ่างมา ฝ่ามือ ประมาณไซส์เท่าไหร่ โลวะ ฮอดโลวะ ฝ่ามือหนึ่งครับ อ๋อ ได้แต้มให้เบิ่งอยู่ครับแม่น้อง ผมเห็นลุ่มมันหลายอยู่ครับ ลุ่มปลานิลนะ แต่บ่เห็นโต ผมย่างเลาะมาเรื่อยๆ แหม มาเห็นควัดขาวๆ นี่คิดว่าปลาย่องมาใส่อย่างดี บ่แม่น พอดีมาเห็นตัวนี้ลอยอยู่พี้ครับ อยู่เลิกครับ ขึ้นบ่พ้นน้ำเอาปลานะ ผมยิงเหียใส่ เขากลางพอดีเลย อยู่ครับ เอาครับ ได้แต้มครับ เนาะ ย่างเลาะกลับ ได้เวลาเอางัวเข้าคอกแล้ว ม่านก็มาม่านช่วงมื้อแลงครับ เล่นไปกับเขา ผมเว้น ผมขึ้นห้างแป๊บเดียวว่างัวมันดื้อครับมื้อนะ เดี๋ยวว่าบ่ได้นั่งเทิง แล้วช่วงบ่ายก็ลมแฮง ผมเลยมาย่างเลาะนำข้างอ่าง ย่างอ้อมมาลุ่มปลานิล โอ้ ปลาค่อปลานิล ข้าวอยู่เลิก เดี๋ยว เสร็จแล้วว่า บ่ได้ขึ้นอย่างเลย ไปใช่แล้ว โอ้ ปลามันบ่ลอยพ้นน้ำมา อยู่เลิกเห็นแต่ขาวๆ แวบๆ บ่รู้เป็นปลาค่อปลานิล หายไปแล้ว นะครับ ย่างเลาะกลับไปพุ่นนี่ รอในห้องมันได้ขึ้นยาง อย่าพอโตได้หยังอีกบ่ ปลานิลน้อย ไว้ไปนะ สี่โต บ่ยิงครับ ตัวน้อยโพด สี่โต ไว้มันใหญ่ ปลายปืนผมนะ ไปครับ มาเข้าคอกดีกว่าครับ ได้เวลาแล้ว ได้กลับบ้านครับ ย่างเลาะกลับมาก็บ่ได้ยิงเพิ่มอีกก็ไม่เนาะ ได้ปลาตัวเดียวนะ ม่านตัวหนึ่ง คือว่าดีครับ ได้กับข้าว ใหญ่อยู่ตัวนี้ ฝ่ามืออยู่ ขอกินครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คือลาหาปลาเป็นคนเดียวนะครับ นั่งห้างนั่งบ่ได้ครับมื้อนี้ งัวดื้อ ย่างเลาะช่วงแลงพอดีม่านตัวหนึ่ง สำหรับคลิปนี้คือจบคลิปไว้แค่นี้ครับ รอเบิ่งคลิปหน้าผมมีหาเฮ็ดหยัง ยิงปลาหรือไปเฮ็ดหยัง ยวน ไทบ้านโคก สวัสดีครับ